นะคะวันนี้นะคะมันจะมาในแปลกหน้าแปลกตานิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้จะมารีวิวชั้นวางสกุชชี่ที่ระนองนะคะ คือมาวางไว้นะคะ แล้วก็ วันจันทร์ตอนเช้านะคะเวลก็ได้เดินทางกลับกรุงเทพมหานคร จังหวัดของเรานั่นเอง ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เมื่อกี้น้องเรียกไปเอาไอติมนะคะ อย่างแรกที่เวลเอามาวางไว้ก็คือขาไก่อีรินะคะ โฟกัสสกุชชี่สิกล้องอย่าไปโฟกัสไอติม หาที่วางก่อนได้ไหม ไม่ได้อีก โอเค ก็จะ slow ประมาณที่เห็นเลย ต่อไปก็จะเป็นโดนัทคิตตี้เพนเอง นะคะงั้นเดี๋ยวเรามาดูความ slow กัน slow เน้นๆนะ ต่อไปครีมพับนะคะ คุมะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูลายเส้น เอ้ยไม่ใช่ลายเส้น ความ slow นะคะ ต่อไป เพื่อนๆคงจะสงสัยว่านี่คือสกุชชี่หรือเปล่า นี่คือไม่ใช่เป็นกล่องกระดาษกระดาษโน้ตนะคะ แล้วก็จะเป็นแครกเกอร์ Hello Kitty ข้างล่างก็จะเป็นพวกนี้นะ ปังเนยสดแฮมเบอร์เกอร์ อันนี้มีของแท้นะคะ คือคาเค้ก My Melody แล้วก็ไอติมไม่แท้ แล้วก็วอฟเฟิล แล้วก็ที่อุ่นหู ก็มีแค่นั้นนะคะ งั้นวันนี้เวลก็คงต้องลาไปก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย